ไม่เอาไม่เอาเราทำน้ำพุ
ตื้อโอ้ย
เอาเหรอ นี่นะ นี่นะ นี่นะนี่นะ
ของขวัญสายบันเทิง
แค่นี้เหรอ
ฝากกดติดตามตรงนี้และกดกระดิ่งให้น้องของขวัญด้วยนะคะขอบคุณจ้า
รีวิว อันนี้
ลูกโป่ง
balloon น้ำ
อืม
บูมบู
ลูกโป่งน้ำหรือบอลลูนน้ำค่ะนะคะนี่เลยเราจะมาทำบอลลูนน้ำใส่ให้เต็มสระน้ำของเราเลยถุงหนึ่งมีประมาณ10 กว่าลูกหรือ20 ลูกนี่แหละเนาะในแพ็คหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย
มา
มาตอนนี้เรามาแกะถุงกันเลยจะเป็นกระบอกแบบนี้แล้วก็ต่อด้วย ลูกโป่งและมีกระบอกอีกอันนึงน่าจะต่อจากสายยางแบบนี้จะมีลูกโป่งประมาณ20 กว่าลูกหลากหลายสีแล้วก็มีท่อแบบนี้นะคะแล้วก็ ตัวนี้เอาไว้ใส่น้ำตึ๊ด นี่ค่ะเข้าไป เข้าหน้าเลยพี่เก๊
<laughs>
เสียบ เข้าไปแบบนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกโป่งโอ้
มาแล้ว นี่ไง ว้าว
ว้าว
นี่ไง
น้ำก็รั่ว
ไม่เป็นไรนี่ไง
มันหนักเหรอ่ะ
มันหนัก
<laughs>
ไม่หนึ่งค่ะลูกเดียว
อ่ะเขย่าหน่อยแม่
นะ
นี่ไงนี่ไงไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> เออ
นี่ไง เต็มรถเลยทีนี้นะ เราจะทำบอลลูนน้ำให้เต็ม หลังสระว่ายน้ำเราเลยก็ไปแล้ว
โอ
เนี่ย
้
ไปแล้วนะคะอันที่สาม
เลย
อันที่สามเรามาแล้วค่ะ อันที่สามโอ้โหมีบอลลูนน้ำลอยเต็มไปหมดเล
โอ้เดี๋ยวดูนะดูตอนน้ำพุ
ย นี่
น้ำพุ
<laughs>
พี่ขวัญอันนี้ใกล้ละ5 กิโลอ่ะมั้ง
น้ำพุ
ไปละอ่ะเริ่มยัง ไปแล้วนะหลุดเองอ่ะเนี่ย
เขย่าเขย่าหน่อย
กึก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 ไปแล้วค่ะ
<laughs>
ดูแลเลยอันนึงนี่ เรียบร้อยบอลลูนน้ำ ไม่เอาไม่เอาเราทำน้ำพุ
ตื้อโอ้ย
เอาเหรอ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เอาไว้นี่แน่ หาซื้อได้ตามร้านค้า หาซื้อได้ตามร้านค้านะคะที่ขายพวกอุปกรณ์ เล่นน้ำเกี่ยวกับปีใหม่หรือสงกรานต์นู่นนี่นั่นนั่นแหละเนาะน้อง แต่ของเรานะคะเล่นบนสระว่ายน้ำราคาประหยัดของเราเองนี่ไง นี่ไง
มือมันอยู่ในดิน
ทำยังไงให้มันเข้าไป
ทำอย่างนี้นะคะ พอเนี่ยมันมีจุกเราก็จะทำแบบนี้แล้วก็จะเอานิ้วโป้งใส่เข้าไปค่อยๆแล้วก็เด้งออกมาแบบนี้เลยจ้า อยู่ข้างในเลยนะคะ
เอามาทำ เอาไปเล่นข้างใน นี่ไงเฮ้ยขวัญนมดูด
โอ้ย